สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 กับการรายงานข่าวสารใหม่ๆในวงการลูกทุ่งหมอลำนะครับ กับข่าวสารล่าสุดในวันนี้ ที เอฟ ซี ของน้องกีต้าร์นิภาพรจะต้องดีใจและยินดีกับข่าวนี้อย่างแน่นอนนะครับ หลังจากที่รอคอยมานานแสนนาน และวันนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะทางซองเดอร์ได้อัปเดตล่าสุดในเรื่องการเปิดตัวซิงเกิลเพลงใหม่ของน้องกีต้าร์นิภาพรจากโพสต์ล่าสุดของซองเดอร์ หลังจากที่ได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยมจากแฟนๆ วันนี้เรามาเจอแขกรับเชิญ คนแรกของซองเดอร์ กีต้าร์นิภาพร และยังระบุอีกด้วยว่า เตรียมพบกับซิงเกิลแรกของแชมป์ หนึ่งร้อยห้า สมัย แห่งตำนานของรายการดวลเพลงชิงทุน ยี่สิบสาม กันยายนนี้ที่ซองเดอร์ครับผม และหลังจากภาพล่าสุด ได้ระบุชื่อเพลงใหม่ของน้องกีต้าร์ที่มาในเพลงย่านโอดกอดอ้ายบ่ได้ และถือว่าเป็นการเปิดตัวซิงเกิลเพลงแรกของน้องกีต้าร์นิภาพรอย่างเป็นทางการนะครับ และสมกับที่ เอฟ ซี หลายท่านตั้งตารอคอยมานานแสนนานนะครับ และยังไม่พอนะครับ ทางซองเดอร์ได้เผยทีเซอร์บางตอน ให้คุณผู้ชมได้ชมเป็นบางส่วนนะครับ
ก่อนจากบ้านนอกไปในเมือง เราก็ไปนำกัน แต่มื้อนี้ว่าแต่ฮอดมื้อกลับ เรากลับมาผู้เดียว
บ่ได้ลบหน้าแต่บ่ฮู้ว่าสิสบตาในฐานะอิหยังถ้าต้องเจอกันอีกครั้งย้านอดกอดอ้ายบ่ได้
และนี่คือข่าวคราวล่าสุดของซองเดอร์ที่ได้อัปเดต และคุณผู้ชมสามารถติดตามซิงเกิลเพลงแรกของน้องกีต้าร์ได้ในช่อง YouTube ของซองเดอร์ได้เลยนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆก็ติดตามได้ใน NSP 198 สวัสดีครับ
บ่ได้ลบหน้าแต่บ่ฮู้ว่าสิสบตาในฐานะอิหยังถ้าต้องเจอกันอีกครั้งย้านอดกอดอ้ายบ่ได้